วันนี้เราเรียนโรกันไปนะคะ
ความประทับใจนี้นะคะ
ตัวแคลิฟอร์เนียโรวันนี้อ่าอ่าขอโชว์ผลงานก่อนอ่ะโชว์ผลงานก่อน อันนี้จะเป็นผลงานนะคะที่มาเรียนการทำเมื่อกี้นี่นะคะ เป็นการปั้นตัวตัวโรนะคะอ่าเห็นไหมสวยงามนะคะ ขนาดเราเราแบบสอนกันแบบออนไลน์นะคะ เราไม่ได้จับสอนอะไรถ้าจับมือได้ผ่านกล้องก็จับได้แล้ว <laughs>
อันนี้ครั้งแรกของหนูในชีวิตเลยค่ะครู
เรียนกับครูตาลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อหนูเข้าไปดูรีวิวแล้วก็วิธีการทำแล้วก็การสอนหนูก็เลยสนใจทักหาครูตาลค่ะ
อ่าค่ะ
ครูตาลใจดี
เอาความประทับใจวันนี้ก่อน
ค่ะ
เอาความประทับใจของวันนี้ที่ที่ได้เรียนกัน วันนี้เราเรียนโรกันไปนะคะ
ความประทับใจนี้นะคะ
ตัวแคลิฟอร์เนียโรวันนี้ เป็นยังไงบ้าง เรียนโอเคไหมได้ไหม
ทำได้ค่ะครูหนูตื่นเต้นไปนิดนึงแต่ครูก็สอนหนูเข้าใจง่ายมากเลยอะค่ะครูไปทีละ step step แบบว่าไม่เร็วเอาแบบพอดีพอดีที่เราเข้าใจแล้วก็เราทำตามได้
เอ่อเดี๋ยวเราใช้ไอ้นี่นะคะ หยิบมาสักประมาณสองสามอันนะ หยิบมาสักสองสามอัน เอาไข่กุ้งเตรียมมาด้วยค่ะ เตรียมกระปุกไข่กุ้งด้วย โอเค หยิบมาสักสองสามอันแบบนี้นะ นะ แล้วก็ มีที่คีบไหม
มีค่ะ
เห็นไหมอยู่ครูเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่า แล้วก็ให้เราเกลี่ยไข่กุ้งอะค่ะ เกลี่ยให้มันเป็นขุยๆอะค่ะ เกลี่ยให้มันขุยๆนะ อ่า ให้มันฟูๆอะค่ะ ให้ไข่กุ้งมันฟูๆเนาะ แล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เอาตรงเนี้ยค่ะ วางไว้ลงบนข้าวเลย ทิ้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ที่คีบนะคะ ที่คีบถ้าเกิดสมมติว่ามันติดไข่กุ้งอะค่ะ ให้เคาะ เคาะ เคาะแบบนี้ อ่า ให้ไข่กุ้งมันร่วงลง ใช้ที่คีบนะคะ จับข้างนึง ให้มือจับข้างนึง แล้วก็พลิกเลยค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะ คลุกไปทั้งสี่ด้านเลย โอเค คลุกทั้งสี่ด้านเลย หลังจากนั้น อ่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบทีละชิ้น หยิบออกมาเลย ใส่ถาดเลยค่ะ มี มีจานไหม เตรียมจานแล้วใช่ป่ะ
มีแล้วค่ะ มีแล้ว
พยา พยายามอย่าให้มันคว่ำลงนะคะ หน้ามันจะไม่สวย <laughs> โอเค เห็นนะ โอเค ใส่ถาดเลย
เหนื่อยเหนื่อยเยอะ เมื่อเดียวกัน
ทำให้หมดเลยนะ
ค่ะ ถุงสิบบาท อะไรอย่างนั้น
เรามาดูผลงานกันนะคะ ก็ จะได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใคร มาเรียนกับครูตาลนะคะ ผลงานก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะให้ทำโรแบบสวยๆ ไส้ล้นๆ ไส้ทะลักแบบนี้ค่ะ